สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนอื่นครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นข่าวที่ 1 สื่อเผยดอร์ทมุนด์สุดงงกับการซื้อนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังไม่ยอมแพ้ดีลของเจดอน ซานโชซึ่งล่าสุดนะครับมีนักข่าวจากสกายสปอร์ตอย่างดาเมสเซสนะครับได้มีการเปิดเผยว่าดอร์ทมุนด์เองก็มีความสับสนในวิธีการซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังยังไม่ได้ลดละความพยายามในการคว้าตัวของเจดอน ซานโชไปร่วมทีม แต่ก็มีการยื่นซื้อตามข้อกำหนดจากการรายงานของสกายสปอร์ตสื่อดังของต่างประเทศนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งได้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกมาซึ่งเป็นมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์เข้ามาเสริมทัพเพียงคนเดียวในฤดูกาลนี้แต่จากผลบอลพรีเมียร์ลีกที่มีการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจากคริสตัลพาเลซนะครับในนัดนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พ่ายไป1-3 ทำให้ทีมของแมนยูนั้นยังคงอยู่ในตลาดนักเตะต่อไปโดยมีเป้าหมายหลักยังคงเป็นเจดอน ซานโชปีกพรสวรรค์สูงจากดอร์ทมุนด์นั่นเอง ยูไนเต็ดมีการตกเป็นข่าวในการเชื่อมโยงกับดีลของเจดอน ซานโชนะครับมาตั้งแต่ตลาดนักเตะยังไม่เปิดทำการ โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยมีรายงานออกมาว่าดอร์ทมุนด์เองมีการกำหนดเส้นตายในการยื่นข้อเสนอซื้อปีกชาวอังกฤษรายนี้ไว้วันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งแมนยูเองก็ไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการทำให้ผู้บริหารระดับสูงของดอร์ทมุนด์ออกมาย้ำเสมอว่าซานโชนั้นจะอยู่กับทีมต่อไป เวลากำลังจะหมดลงแล้วนะครับสำหรับการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางแมนยูเองเนี่ยจะต้องมีการทำอะไรสักอย่างหรือจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำแต่ดอร์ทมุนด์นั้นดูเหมือนว่าไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรผมบอกแล้วว่ายูไนเต็ดนั้นรู้ดีถึงเรื่องเส้นตายดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมแล้วซึ่งดอร์ทมุนด์เองก็ขยายไปจนถึงวันที่ 10 แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ไม่ได้มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้น พวกเขามีการโฟกัสไปที่ค่าธรรมเนียมของเอเย่นต์แล้วก็เงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะซึ่งดอร์ทมุนด์เองเนี่ยก็ออกมาย้ำอยู่เสมอว่านักเตะจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมในครั้งนี้กำลังงงแล้วก็สับสนว่าแมนยูไนเต็ดนั้นกำลังมีข้อตกลงเร็วนี้อย่างใด ดาเมสเซสซึ่งเป็นนักข่าวสกายสปอร์ตได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งโซชานะครับก็ยังคงให้ความหวังทีมมีการทำธุรกิจเพิ่มเติมอีกครั้งก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงโดยที่พวกเขานั้นกำลังใกล้ที่จะคว้าตัวของอเล็กซ์ เตเลสซึ่งเป็นแบ็กซ้ายจากปอร์โตเหลือเพียงเจรจาค่าตัวของทีมแดนฝอยทองเท่านั้นเอง แล้วทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องดึงแข้งรายนี้มาร่วมทัพ นี่คือ 3 ข้อดีของเตลเลสนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเอาให้ได้ ข่าวการชิลเตลเลสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำให้หลายคนแปลกใจเรื่องการพิจารณาการที่ทีมนั้นมีลุคชอแล้วก็เบรนดอนวิลเลียมอยู่แล้ว ซึ่งเป็นตัวเลือกในตำแหน่งนี้ บางคนก็คิดว่าทั้งคู่นั้นยังมีผลงานที่ไม่ดีพอที่จะเป็นกำลังหลักแบบต่อเนื่องให้กับแมนยูได้ ดังนั้นการได้เตลเลสมาร่วมทัพก็อาจจะเป็นทำให้พวกเขาได้มีการแข่งขันภายในทีม แล้วก็แบ็กซ้ายที่มีฝีเท้าดีช่วยทีมที่จะมากระตุ้นทั้งสองคนนี้ให้มีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มาดูผลงานกันนะฮะว่า 3 ข้อนั้นที่แข้งรายนี้มีดีจนทำให้ผีนั้นจะต้องคว้าให้ได้ 1. เรื่องการผ่านบอล ถ้าวัดเรื่องค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลแล้วนั้นเตลเลสไม่ใช่คนที่มีการผ่านบอลระยะไกลได้ดีเท่าไหร่ เพราะเขามีค่าเฉลี่ยในการผ่านบอลระยะยาวมีค่าเพียง 1.8 ครั้งต่อนัดเท่านั้น มันน้อยจนเป็นระดับท้ายๆของลีก หากนับเฉพาะนักเตะในตำแหน่งแนวรับที่ลงเล่นใน 25 เกม เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แต่ในด้านการผ่านบอลระยะสั้นนะครับ เขานั้นทำได้ดีพอตัวด้วยค่าเฉลี่ยผ่านบอลอยู่ที่ 28.3 ครั้งต่อนัด สูงเป็นอันดับที่ 19 ของลีก หากมีการเปรียบเทียบในระดับเดียวกัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นจุดเด่นอย่างมากของเตลเลสที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความสนใจ ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยคือการผ่านบอลที่กลายเป็นจังหวะสำคัญ เพราะเขาทำได้ถึง 1.8 ครั้งต่อเกม สูงเป็นอันดับที่ 2 ของลีกสำหรับนักเตะในตำแหน่งแนวรับที่ลงเล่นอย่างต่ำ 25 เกม แพ้เพียงอเลสคานโด กริสมันโดนะครับเพิ่งเป็นฟูลแบ็กจากเฟนฟิก้าที่ทำไปทั้งหมด 2.2 ครั้งต่อเกมเพียงคนเดียวเท่านั้น ด้วยเหตุผลนี้นะครับเตลเลสเลยเป็นแนวรับที่ทำแอสซิสต์ในลีกมากที่สุด นั่นก็คือพรีเมียร์ลีกาเมื่อฤดูกาลตามไปด้วยจากการที่ทำทั้งหมด 8 แอสซิสต์ ต่อไปนะครับข้อดีข้อที่ 2 ครับเรื่องเกมรับ ถ้าจะพูดถึงเฉพาะการพุ่งเสียบแล้วนั้นเตลเลสเนี่ยสามารถทำผลงานในระดับธรรมดา เพราะว่าเขานั้นมีค่าเฉลี่ยในการเข้าสกัดบอลอยู่ที่ 1.1 ครั้งต่อนัด สูงเป็นอันดับที่ 23 ของลีกสำหรับแนวรับที่เล่นอย่างน้อย 25 เกมเหมือนกัน ในขณะที่ก็ต้องโดนคู่แข่งเลี้ยงบอลผ่านไป 0.6 ครั้งต่อนัด จนเป็นที่ 24 ร่วมกับชาร์สที่โดนเลี้ยงผ่านบอลน้อยที่สุดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอดีตแข้งกาลาตาสรายเป็นคนที่อ่านเกมได้ดีในระดับหนึ่ง เขาสามารถตัดบอลโดยที่ไม่ต้องพุ่งเสียบในที่ 1.8 หนต่อเกม สูงเป็นอันดับที่ 5 ร่วมลีกสำหรับแนวรับที่เล่นอย่างน้อย 25 เกมเหมือนกัน ในขณะที่พวกเขายังช่วยบล็อกการผ่านบอลของคู่ต่อสู้นะครับ 0.8 ครั้งต่อนัด สูงเป็นอันดับที่ 4 ร่วมด้วย ข้อดีข้อที่ 3 ครับ เกมบุก ตลอดทั้งฤดูกาลก่อนเตลเลสนั้นมีค่าเฉลี่ยในการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งอยู่ที่ 0.6 ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับที่ 10 ของแนวรับทั้งหมดที่ลงเล่นอย่างน้อย 25 นัด ในขณะเดียวกันก็โดนคู่แข่งฉกบอลจากเท้าไปอยู่ที่ 0.4 หนต่อเกม น้อยเป็นอันดับที่ 21 ของลีก นอกจากนี้แล้วนะครับเตลเลสยังสามารถเรียกฟาวล์ได้อยู่ที่ 0.8 ครั้งต่อเกม สูงเป็นอันดับที่ 12 ของลีกสำหรับแนวรับลงเล่นต่ำ 25 นัดด้วยกัน ในขณะที่เขานั้นเป็นแบ็กซ้ายที่มุ่งมั่นแล้วก็มีเกมบุกเยอะพอตัว เพราะเขามีจังหวะที่พยายามทำประตู 1.3 ครั้งต่อนัด สูงเป็นอันดับที่ 2 ของลีกเลยทีเดียว สำหรับตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถที่จะตกลงเรื่องเกี่ยวกับค่าตัวของนักเตะรายนี้กับปอร์โตได้ เรื่องค่าตัวของอเล็กเตลเลสนั้น ซึ่งหลังจากที่ทีมของโปรตุเกสเนี่ยมีการตั้งค่าหัวเขาเอาไว้ที่ 17 ล้านปอนด์หรือประมาณ 680 ล้านบาทไทยนะครับ แต่แมนยูก็ไม่เต็มใจที่จะจ่ายในระดับนั้นตามรายงานของลิลลี่เมลนะครับ ที่จริงก่อนนั้นมีรายงานข่าวว่าปอร์โต้เนี่ยมีการลดค่าตัวของเตลเลสหลังจากที่มีการตั้งค่าตัวเขาอยู่ที่ 27.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,135.7 ล้านบาทไทยนะครับ แต่แมนยูก็กำลังพิจารณาต่อรองเพื่อที่จะให้ค่าตัวนั้นมันถูกลงมา แล้วก็แข้งวัย 27 ปีรายนี้ก็จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งนั่นถ้าเป็นสาเหตุทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าค่าตัวของเขานั้นน่าจะถูกกว่านี้ ด้วยความเชื่อกันว่าเตลเลสนั้นแสดงท่าทีว่าต้องการย้ายไปอยู่ที่ทีมของโซชาเหมือนกัน สำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวเรื่องการเสริมทัพของแมนยูด้วยนะครับ เดอะกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสนะครับมีการรายงานข่าวว่าโซชานั้น ซึ่งกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอในการซื้อตัวของเบอร์นัว บาลิซิลกองหลังชาวฝรั่งเศสของโมนาโก ทีมดังลีกเอิงนะฮะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โซชาประกาศชัดนะครับว่ามีความต้องการที่จะได้นักเตะมาเสริมทัพให้มีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์จะปิดตัวลงวันที่ 5 ตุลาคมที่จะถึงใกล้ๆนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยทีมก็เพิ่งได้นักเตะอย่างดอนนี่ฟานเดอเบกมารายเดียวเท่านั้น โดยตำแหน่งที่โซชานั้นนะครับมีความต้องการอย่างเร่งด่วนนะครับนั่นก็คือปราการหลังตัวกลาง เนื่องจากมองเห็นแล้วนะครับว่าทีมของตัวเองนั้นมีจุดอ่อนในส่วนนี้ ซึ่งหลังวิกตอร์นินเลิฟเนี่ยแนวรับทีมชาติสวีเดนกลายเป็นบ่อน้ำมันให้กับทีม มีความผิดพลาดในการเล่นอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะนัดล่าสุดนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพ่ายแพ้คาบ้านกับคริสตัลพาเลซนะครับไปถึง1-3 ซึ่งจากความผิดพลาดดังกล่าวนะครับทำให้แมนยูนั้นจะต้องมีการยื่นซื้อประกันหลังวัย 19 ปีรายนี้ไปรอบหนึ่งแล้ว ด้วยค่าตัว 22.9 ล้านปอนด์แต่ทว่าโดยต้นสังกัดของนักเตะนั้นปฏิเสธทันควัน อย่างไรก็ตามโซชานั้นยังไม่คิดที่จะถอดใจง่ายๆ เตรียมที่จะเพิ่มเงินค่าตัว เพื่อดึงแนวรับชาวฝรั่งเศสรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ สำหรับข่าวต่อไปนะครับ จากการรายงานข่าวของเดอะซันนะครับเปิดให้แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการโหวตว่าต้องการให้ดาวิด ดีเคอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนหรือดีนเฮนเดอร์สันนั้นเป็นมือหนึ่งในเกมบุกไปเยือนไบรตันในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนที่ถึงนี้ ดีนเฮนเดอร์สันเพิ่งได้โอกาสในการลงเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกหลังกลับไปยืมตัวเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในการบุกเอาชนะลูตันทาวน์ 3-0 ในศึกคาราบาวคัพรอบที่ 3 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับแต่ทว่าทำผลงานได้ดีจนน่าทึ่งนะครับจนให้แฟนบอลบางส่วนเรียกร้องให้ดีนเฮนเดอร์สันนั้นเป็นมือหนึ่งแทนดาวิด ดีเคอา อย่างไรก็ตามจากผลโหวตของแฟนบอลนะครับมีอยู่ 61.5% ยังมีความเชื่อมั่นว่าดาวิด ดีเคอานั้นยังควรเฝ้าเสาต่อไปในขณะที่ 38.5% นั้นมองว่าถึงเวลาเปลี่ยนแปลงให้ดีนเฮนเดอร์สันนั้นเป็นมือหนึ่งซึ่งแฟนบอลกลุ่มหนึ่งนะครับก็ให้ความคิดเห็นว่าดีนเฮนเดอร์สันนั้นนะครับสามารถที่จะเป็นมือหนึ่งแทนดาวิด ดีเคอาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับข่าวทั้งหมดนะครับที่แอดมินได้นำเสนอให้กับทุกท่านได้ฟังในคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ